ฉัน ไม่เข้าใจ แต่ฉันไม่ข้องใจ ในการนำทาง จากท่านผู้สร้างสร้างฉันและเราทุกคน สร้างชีวิตใหม่สร้างปาฏิหาริย์นำทางให้พบความสุขทั้งหมด ฉันจะไม่ย่อท้อจะก้าวต่อไป ฉันขอขอบคุณ ขอขอบพระคุณในพันผู้สร้าง สร้างชาสีมาสร้างสามทหารเสือสร้าง เอฟ เอ็ม ซี ให้ได้มารับรับความยิ่งใหญ่ ท่านสรวิทย์ศิริวิสมบัติประธานกรรมการบริหารบริษัท เอส เอ็ม ซี ดี พลัส นักขายตรงดีเด่น ที ดี เอส เอ จากสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทย ท่านรองยงรักมุขวันโน และท่านมหาเศรษฐีในห้องนี้ทุกท่าน นักราชศรีสวัสดีค่ะ ถึงจะวนไปวนมา เราก็มายืนตรงนี้จนได้ใช่ไหมคะ หลงเข้าไปชมสวนค่ะเห็นเขาบอกว่าสมุทรสมุทรสาครมีสวนนะคะแล้วก็มีอะไรนะมีปลาเยอะใช่ไหมมันมีอะไรบางป่าต้องมีปลาเยอะใช่ไหม นัดก็เลยแบบจะไปดูนะคะวนไปวนมา จนนะคะจนงานเขาเปิดแล้วก็ยังมาไม่ถึงนะคะมาถึงแล้วแต่ว่าจอดตรงนี้อุ้ยมันใช่ไหมเนี่ยเขาปิดประตูหมดน่าจะไม่ใช่ก็ถอยออกไปอีกค่ะถอยมาสองร แล้วไปถามคนหน้าบ้านหน้าซอยเขาบอกพี่ถอยหลังไปที่ตรงนั้นนั่นแหละ <laughs> เห็นไหมคะถึงจะหลงอย่างไรนะคะเราก็มาจนได้ เพราะเรามีความรักและผูกพันกันใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้ดีใจค่ะได้มาถึงสมุทรสาครไม่ทราบว่าชาวสมุทรสาครเคยเห็นยายคนนี้ไหม <laughs> นะคะ ณัฐสุดานะคะยืนอยู่ที่บริษัท เอส เอ็ม ซี ยืนคู่กับประธานสรวิทย์ศิริสมบัตินะคะมาหลายปีแล้วนะคะถึงว่า จะห่างหายไปแต่วันนี้กลับมาแล้วค่ะนะคะกลับมายืนตรงนี้มายืนที่นี่มายืนที่ เอส เอ็ม ซี ดี พลัส เพราะว่านะคะ เรามีนะคะสามทหารเสือ นัดดูแล้วนัด เขาเรียกว่าเห็นโอกาสค่ะนะคะเห็นโอกาสเหมือนหลายๆท่านในห้องนี้แหละ เห็นโอกาสอย่างไรต้องขอบคุณนะคะผู้ที่นะคะเรียกนัด เขาเรียกว่ายูเทิร์น เข้ามาในกลุ่มแล้วไปเจอนะคะไปเจอ ท่านประธานสรวิทย์ศิริสมบัติ เขาเรียกว่าไลฟ์สดอยู่ในห้อง โลกมันเปลี่ยน โลกมันหมุน ถ้าเราไม่เปลี่ยนตามถ้าเราไม่หมุนตาม เราก็ล็อกใช่ไหมคะ ท่าน ทราบไหมคะว่าตอนโควิดมารุ่นนัดนัดยังอยู่นะคะอยู่คู่กับประธาน วันนั้น ไม่ว่าจะเป็นนักสุดาไม่ว่าจะเป็นทีมงาน เอส เอ็ม ซี หลายท่านไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสรวิทย์ศิริสมบัติก็ทำออนไลน์ไม่เป็นค่ะ แต่ด้วยภาวะโควิดเขาปิดเมืองเขาห้ามรวมกัน เขาห้ามอะไรจุ้มปุ๊กกันใช่ไหม จะทำยังไงล่ะเราถึงจะเจอกันได้เพราะฉะนั้นประธานสรวิทย์ศิริสมบัติสุดยอดมากค่ะพลิกเลยค่ะพลิกสถานการณ์เลยจากออฟไลน์ไม่ได้ไม่มีปัญหาปัญหาไม่มีกับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อสรวิทย์ศิริสมบัติ ท่านเปลี่ยนทันทีค่ะ ท่านเปลี่ยนทันทีใครถนัดออนไลน์ สอนพี่น้องเราเดี๋ยวนั้นวันนั้นเลยที่วันที่เขาประกาศห้ามเลยค่ะ แล้วจึงมีพวกเราในออนไลน์วันนี้ค่ะขอบคุณออนไลน์ขอบคุณโควิดด้วยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะนัดกลับมานะคะก็ ด้วย เขาเรียกว่าท่านที่ปรึกษาท่าน จำ ตื่นเต้นจำท่านไม่ได้ อาจารย์สำเร็จนะคะอาจารย์สำเร็จแก้วแพงนะคะรู้จักกันใน ในไลน์มานานแล้วไม่เคยเห็นตัวจริงกันนะคะก็ชวนกันไปชวนกันมาเขาเรียกว่าเออหวังเจ้านะคะหวังเจ้าเราก็หวังท่านท่านก็หวังเรานะคะเขาเรียกว่าคนเครือข่ายขนาดแท้หวังเจ้านะคะ <laughs> ใช่ ไหมอาจารย์ไพโรจน์นะคะต่างคนต่างหวังนะคะ ทำไปทำมา เราเสียท่าอาจารย์สำเร็จ <laughs> เสียท่าอาจารย์สำเร็จยังไงคะอาจารย์สำเร็จส่งอะไรมานัทไม่เคยดูเลยนัทไม่เคยสนใจไม่เคยตอบเลยแต่วันนั้น ท่านส่งภาพงานซิลมาค่ะ นัทจึงถามย้อนกลับไปว่านี่มันคืออะไร จริงๆเรารู้แล้วล่ะเราทำให้อาจารย์สำเร็จตื่นเต้นอย่างนั้นแหละ <laughs> นะคะท่านก็ตื่นเต้นใจเลยโอ้โหโทรมาบรรยายใหญ่เลย เราก็ถามคำหนึ่งว่าอาจารย์รู้ไหมว่านัทเคยอยู่ตรงนี้ ไม่รู้อ้าวไม่รู้ได้ไงอ่ะนัทไม่เคยชวนอาจารย์เลยแต่อาจารย์ไม่โอเคอ่ะ แต่วันนี้อาจารย์มาโทรมาชวนนัท ทำไมทำมานัทก็เข้าไปในกลุ่มแล้วก็โอเคโอเคเพราะอะไรคะเพราะความตื่นเต้น ว่า วัยรุ่นเข้ามาอยู่ตีสี่สองร้อยกว่าคนค่ะตบมือให้วัยรุ่นด้วยค่ะ นะคะวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะวัยนี้เขาเรียกว่า ตื่นเช้าอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ได้ตื่นเช้าหรือตื่นดึกอาจารย์ ตื่นดึกนะคะตื่นดึกนะคะตื่นดึกก็ไม่มีกิจกรรมอะไรจะทำใช่ไหม รุ่นนี้แล้วไม่ทำกิจกรรมอะไรแล้วใช่ไหมก็เลยประชุมปุ๊บกันอยู่ในกลุ่มเราไปเห็นตกใจค่ะตกใจว่าอุ๊ย ท่านประธานประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าเรียกมวลชนได้ขนาดนี้ นี่คือโอกาสนะคะโอกาสนัทเห็นโอกาสทันทีนัทเป็นผู้ที่ใฝ่ฟ้าหาโอกาสอยู่แล้วหาโอกาสทันทีก็คือว่า เอาความตื่นเต้นนั้นน่ะ มาบอกผู้คนแล้วก็เอาภาพในกลุ่มนั้นน่ะเก็บทันทีโพสต์ทันทีนะคะพอโพสต์ออกไปก็ได้คุณชลิตมาเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ทำงานง่ายๆนะคะสไตล์สามทหารเสือนะคะสามทหารเสือทำงานเองเราไม่ต้องทำเราแค่กล้านะคะกล้าพี่ประทุมเชิญข้างบนค่ะนะคะ ท่านชาวไดมอนด์เชิญข้างบนค่ะ <laughs> นะคะเชิญข้างบนเลยนะคะก็ได้คุณชลิตมานะคะแล้วก็มันเป็นมาอย่างไรคุณชลิตทำไมตามนัสดามาก็ให้คุณชลิตพูดเองแล้วกันนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ณัฐสุดา ก็ถ้าวันนั้นพี่ณัฐสุดา ไม่โพสต์ในกลุ่ม ว่าชาเสมา หรือว่ากระชาเกลือ ผมก็ยังว่าดิ พี่ป้อมวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาด้วยวันนั้นไปบ้านพี่ประทุมพี่ประทุมก็ยืนอยู่ข้างผมเนี่ยคุยกันเรื่อง ชากระทาเกลือ ผมบอกพี่ป้อม มันไม่มีทีวี แล้วเราจะไปซื้อแล้วเราจะมากินแล้วเราจะทำยังไงอ่ะไปแนะนำคนมันก็ไม่มีพีวีใช่ป่ะ ผมก็บอกแล้วว่าผมบริโภคพีวีผมไม่ได้บริโภคคือซื้อมาขายไปเหมือนพ่อค้าแม่ค้าทุกๆวันเนี้ยมันเหนื่อยเหนื่อยขายดีก็เหนื่อยตายขายไม่ดีก็อดตาย ตายกับตาย ถามว่าเราผ่อน มีแรงเสียดทานหรือว่าแรงขานไม่ได้เลยเพราะผมมีซ้ายมีขวาถามว่าผมมีเวลาเยอะไหม ก็คนละคนละสิบสองชั่วโมงหรือว่าคนละยี่สิบสี่ชั่วโมงคือซ้ายขวามันก็ช่วยกันใช่ป่ะการผ่อนแรงอย่างพี่นัททำคนเดียวก็ไม่ได้วันนี้ผมมาคนเดียวก็ไม่ได้เพราะผมต้องมาซ้ายมาขวาแล้วก็มาเจอพี่นัทสุดามาเจออาจารย์เอกตบมือท่านหน่อยครับอยู่ด้านหลังครับซีโอเรา ซีโอของแท้เพราะชลิตเจอท่านเมื่อ ตอนที่วังคองกำลังรุ่งโรจน์ แต่เราเจอกันแค่ไม่เท่าไหร่ได้คนละไม่กี่สตังค์ ก็พอไปรุ่นไปนี่ได้ เพราะท่านเจ้าของบริษัทไปก่อนเพราะเรายังอยู่เพราะเราทานอาหารเสริมอย่างดีถามว่าชลิต ทานอาหารเสริมมาตั้งแต่ สิบกว่าวันที่แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลอนามัย บอกว่าทำไมไปกินอะไรมาหรือ ทำไมเลือดลมทำไมดีจังเลย ไปตรวจเลือดเขาบอกว่า ทำไมเลือดท่านอะ เจาะปุ๊บ มันพีดเลยอะ ฟิ่งเลยอะเขาเรียกว่า กระแสเลือดมันแรงเพราะเราชีวิตเราฉีดเลือดมาเป็น อาชีพขายตรง ถามว่าขายตรงก็ไม่เท่ากับขายเป็นเครือข่ายเพราะขายเป็นเครือข่ายมันมีซ้ายมีขวาถ้าขายตรงก็คือซื้อมาขายไปบางคนบอกขายตรงไม่ใช่ ต้องขายเครือข่ายถึงจะถูกต้องถ้าเรียกขายตรงก็คือซื้อมาขายไปไงคือเหนื่อยเหนื่อยไงขายไม่ดีก็ถึงบอกอดตายขายดี ก็เหนื่อยตายนี่แหละ เราต้องทำเป็นเครือข่ายหนึ่งแตกสอง สองแตกสี่สี่แตก สิบหกสามสองหกสิบสี่ต่อไปต่อมาเป็นร้อยบริษัทมังคองผมต่อไปต่อมาถามอาจารย์เอกดิเฮ้ยทำไมได้หลักแสนล่ะถามว่าแล้วอีกหลายค่ายที่ผมไม่ได้เจออาจารย์เอกถามว่าผมก็ทำได้ถูกบอกว่า ผมไปเจอชาเสมาเนี่ยคือประชาเกลือถามว่าวันนั้นถ้าพี่ป้อมไม่พูดผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร นี่แหละถึงบอกชลิต ชอบการแสวงหาแล้วกินจริงๆกินแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นข่าวว่าชลิตน้อยเศรษฐีวันนี้พาข่าวไดมอนด์มาตั้งสองคนถามว่าซ้ายไดมอนด์ขวาไดมอนด์อะไรจะเกิดขึ้นชลิตก็เป็นโคตรพ่อโคตรแม่ไดมอนด์ บอกอะว่าเราอารมณ์ดีเพราะวันนี้พี่นัททำไมมาสมุทรสาครไม่เจอ ถ้าเจอก็ไม่ใช่สมุทรสาครมาดิเพราะสมุทรสาครนี่เขาขายอะไรชาประมงใช่ไหมขายปลาใช่ไหมก็ชาวเลมอนนัทสุดาธีรศรีครับ
ค่ะ ท่านก็เป็นนักขายตรงหรือเครือข่ายมืออาชีพนะคะมืออาชีพมานานท่านรู้จักท่านพาท่านมาก็จริงแต่มารู้จักตัวจริงท่านที่ เอส เอ็ม ซี นี่แหละค่ะเพราะเดิมก็ไม่รู้จักตัวจริงเพราะเห็นกันในออนไลน์ <laughs> นะคะแต่ว่าพอท่านเห็นรูปของโค้ชนะคะหรือว่าประธานเอกของเราท่านก็ตื่นเต้นแล้วอยากจะมาพบนั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุให้เขาบอกว่าเราคาดไม่ถึงนะคะคาดไม่ถึงว่าเราโพสต์ออกไป เราคิดว่าคนในห้องนั้นจะซื้อชาเราไปดื่ม แต่กลับทักมาว่าพี่มันคืออะไรเราก็เลยว่ามือเร็วนะคะเขาเรียกว่าลั่นไกเร็วนะคะลั่นไกเร็วเพราะเราเตรียมกระสุนไว้แล้วเราเตรียมภาพเตรียมอะไรไว้แล้วถ้าใครทักมาไม่ได้ใครทักไม่ได้เลยนะคะทักปุ๊บเด้งปั๊บเลยนะคะมันสั่งออโต้เลยก็สั่งส่งภาพนั้นไปเลยนะคะว่าเพราะว่าเรากำลังจะก่อตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ไพโรจน์เราก็เตรียมภาพนั้นไว้นะคะภาพที่เราเคยขึ้นเวทีไว้แล้วก็เด้งปุ้งไปเลยนะคะพอดีภาพนั้นมันมีภาพของประธานเอกอยู่ด้วยก็เลยได้ชลิตมาค่ะแล้วคุณชลิตน้อยเศรษฐีก็เขาเรียกว่าก๊อปปี้ทันทีก๊อปปี้คือก๊อปปี้นักดาคือสิงปืนเร็วเหมือนกันสิงปืนเร็วก็ลั่นไกลไปที่คุณปทุมทันทีค่ะนะคะ นะคะลั่นไกลไปที่คุณปทุมทันทีคุณปทุมจะเป็นอะไรนั้นต้องให้คุณปทุมบอกเองนะคะว่าท่านจะเป็นคางเล็กคางใหญ่นะคะแต่นั้นว่านะคะ พวกเราเชื่อไหมคะว่าเล็กๆให้ใหญ่ๆคือ คุณปทุมนะคะ
เอ๊ะเจ๊จำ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 
ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมท่านพูดเยอะนะ พูดเยอะมากเลยพูดเก่งมากเลยปรบมืออีกครั้งค่ะ พูดเก่งมากเลยนะคะ ค่ะค่ะเอ่อ ท่านบอกให้เราสรุปเลยแต่เราไม่ยอมเราต้องท่านให้ท่านสรุป นะคะท่านมาใหม่ซิงๆเลยวันนี้เพิ่งเจอหน้ากันเลยเห็นกันทางไลน์เหมือนกันนะคะเห็นกันทางไลน์ไลน์มีประโยชน์ไหมคะมีประโยชน์พนัก add เพื่อนเข้าไว้นะคะนะคะ วันนี้เจอตัวท่านตัวเป็นๆนะคะต้องขอสัมภาษณ์ว่าเขาพูดอย่างไรเขาเชิญอย่างไรถึงได้มาตรงนี้นะคะ
เอ่ออย่างพี่ตูนเขาก็ แนะนำผมมาว่าเขาเคยได้ทาน ชาพิมานแล้วมันเป็นอย่างนี้อะไรแล้วผมเนี่ยคือคนที่ว่า เข้า เอ่อธรรมดาเนี่ยระบบขับถ่ายผมจะไม่ ไม่ขับถ่าย แล้ว ก็ถามพี่ตูนว่าเออ แล้วจะทำไงเขาบอกว่าเขากิน กาแฟ และโกโก้แล้วมันก็ ขับถ่ายม้วนเดียวจบ แล้วก็ ลองทานดูได้ผลแล้วก็โอเคครับก็เลยเข้ามาสู่ระบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ นะใหม่ซิงซิงเลยนะคะใหม่ซิงซิง ค่ะวันนี้นะคะตัวนั้นเองนะคะตัวนั้นเองที่เห็นโอกาสนะคะเห็นโอกาสว่าพวกท่านนะคะ ที่อยู่ในห้องออนไลน์ตั้งแต่ตีสี่ มาแชร์ถามนัทเชื่อไหมนัทเชื่อนะคะนัทเชื่อว่าใสๆชาวบ้านมาแชร์ผู้ป่วยมาแชร์ท่านไม่ใช่นักธุรกิจท่านไม่ใช่มืออาชีพเป็นส่วนใหญ่ และนัทก็ต้องลองกับตัวเองทดลองกับตัวเองพอทดลองกับตัวเองแล้วก็ได้ ทำไมนัทกล้าทดลองเพราะว่า ชีวิตคนเรา body เรานะคะเราใช้มากี่ปีแล้วมันก็เหลือเหมือนรถป้ายแดงรถป้ายแดงก็ใช้ไปสิบปียี่สิบปีมันก็ว่าแย่แล้วแต่พวกเรา body เราใช้กันมากี่ปีแล้วคะ เจ็ดสิบใช่ไหมพระรามเจ็ดนะคะพระรามเจ็ดแล้วนะนั่นก็กำลังเดินเข้าไปสู่พระรามเจ็ดเหมือนกันตอนนี้เลยพระรามหกมาแล้วค่ะแต่ดีนะเมื่อวานนี้ไม่ได้ผ่านไปทางนั้นนะคะถ้าผ่านไปทางนั้นวันนี้ก็คงไม่ได้มายืนตรงนี้นะคะเมื่อวานนี้มีเรื่องตื่นเต้นเนาะ เพราะอะไรไหมคะเพราะสมุทรสาครค่ะนะคะเพราะสมุทรสาครจะรวมพลรวมคนไหมคะ แผ่นดินเลยสั่นสะเทือนค่ะเห็นไหมแผ่นดินเลยสั่นสะเทือน เลือดลั่นไปทั้งประเทศเลยทั่วทั่วหลายประเทศเลยนะคะวันนี้นะคะ ตัวนั้นเองนะคะระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ ใช้เสียงมากเลย ระบบขับถ่ายระบบเลือดไม่ดี มีปัญหาสุขภาพเหมือนกัน ก็เลยทดลองค่ะทดลองแล้วเห็นผลจริง พอเห็นผลแล้วก็ส่งต่อทันที ไม่ต้องรอ ให้นานนะคะเพราะสามทหารเสือเรา ถ้าเรานะคะไม่รีบ ฐานตลาดค่ะ ใครที่บอกว่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนรอได้ค่ะรอให้เห็นผลก่อนรอให้ฉันหายก่อนรอให้ฉันนู่นก่อนรอให้ฉันนี่ก่อนแต่พอเราเริ่มจะทำงานท่านทราบไหมคะว่า เพื่อนท่านญาติท่าน มีชื่อในบริษัท เอส เอ็ม ซี แล้ว แล้วท่านเสียอะไรคะ ท่านไม่เสียหายแล้วค่ะแต่ท่านเสียดายใช่ไหม ยอมรับความจริงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าดีแล้วถ้าสัมผัสแล้วมันโอเคแล้ว ส่งต่อทันทีค่ะส่งต่อทันทีเพราะว่า ถ้าท่านส่งต่อเร็ว ท่านได้ฐานตลาดเร็ว ท่าน ประธานสรวิทย์ ศิริสมบัติประกาศทุกวันว่าปีหกแปดหกเก้านี้ เขาเรียกว่าอะไรนะสามทหารเสือของเรา จะประกาศกล้องนะคะจะประกาศกล้อง ให้พี่น้อง คนไทยและ เพื่อนบ้านเรารู้จักกันทั่วหน้าทั่วโลกกระเป๋าตุงสุขภาพดีกระเป๋าตุงทุกท่านที่นี่ค่ะที่ เอส เอ็ม ซี ดีพลัสค่ะแล้วพบกันนะคะที่จุดสูงสุดของ เอส เอ็ม ซี ค่ะ
ค่ะขอเชิญถ่ายรูปร่วมกับท่านประธานก่อนค่ะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทนี้ หัวสะพานตรงกันมาพบกันเห็นกันทุกที ถึงมามา หากบอกว่ารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลพ้นน้องไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ คนกี่คนกี่คนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักกันจากรักว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทนี้ แม้ว่าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ถึงน้อง รักกันรักกัน บ้านเราอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้